สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Web App ระบบ To Do List แจ้งเตือนรายการสิ่งที่จะต้องทำนะครับ โดยพัฒนาขึ้นจาก Google Apps Script นะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูล Google Sheet นะครับ แล้วก็เก็บรูปภาพที่อัปโหลดไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ไปยัง Line Notify นะครับ สำหรับการเพิ่มรายการสิ่งที่จะต้องทำเข้าไปในระบบนะครับ สามารถทำได้โดยการที่กดปุ่ม New Data ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รายการสิ่งที่เราจะต้องทำเข้าไปนะครับ อย่างเช่น ผมจะใส่คำว่างานที่ต้องทำเจ็ดอย่างนี้นะครับ สถานะนะครับก็จะตั้งเป็น in progress เป็นสถานะเริ่มต้นนะครับ ก็คือกำลังดำเนินงานอยู่ การแจ้งเตือนนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะส่งแจ้งเตือนหรือไม่ส่งแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ สำหรับกำหนดเสร็จงานนะครับ ถ้ามีก็สามารถใส่กำหนดการเสร็จงานเอาไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดวันที่ปัจจุบันนะครับ ตรงกับกำหนดเสร็จงานนะครับ ก็คือถึงวันที่ deadline แล้วนะครับ ต่อให้เราไม่เลือกส่งแจ้งเตือนนะครับ เราเลือกเป็นไม่ส่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะ ถ้ามันถึง deadline เนี่ย มันก็จะส่งการแจ้งเตือนไปยัง Line Notify อยู่ดีนะครับ รายละเอียดนะครับ ถ้ามีก็สามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานใส่เข้าไปได้ รูปภาพนะครับ ถ้ามีก็สามารถอัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าไปไว้ในระบบได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ผมจะอัปโหลดไฟล์นี้นะครับ พอกดบันทึกข้อมูลนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลเหล่านี้นะครับ ลงไปไว้ใน Google Sheet นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็มีการเอา ยู อาร์ แอล ของรูปภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ มาแสดงไว้ใน Google Sheet ด้วยนะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ ก็จะไปถูกเก็บไว้ใน Google Drive แบบนี้นะครับ ตัวระบบนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถแสดงรายการออกเป็นแบบสองแบบนะครับ ก็คือแบบ today ก็คือแสดงรายการวันนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องทำ ซึ่งในหน้านี้นะครับ มันจะแสดงรายการที่เราเลือกสถานะ ส่งแจ้งเตือน มีลำดับความสำคัญของงานนะครับ แล้วก็ deadline ตรงกับวันนี้นะครับ ต่อให้ไม่ส่งแจ้งเตือน ต่อให้ไม่มี deadline วันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีลำดับนะครับ มันก็จะแสดงผลขึ้นมาในหน้า today ด้วย สำหรับรายการทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในหน้า all list นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่า ตอนนี้มีรายการอยู่ทั้งหมด เจ็ด รายการด้วยกันนะครับ ซึ่งรายการเหล่านี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็แก้ไขรายละเอียดได้ อย่างเช่น กรณีผมต้องการที่จะแก้ไขรายละเอียดงานที่ที่สี่นะครับ ก็คลิกที่ การแก้ไขรายละเอียดตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเมนูขึ้นมาให้ ให้เราสามารถแก้ไขรายละเอียดงานได้ ถ้าเกิดเราต้องการจะใส่ลำดับนะครับ ให้กับงานนี้ก็สามารถใส่ได้ แก้ไขรายการนะครับ เราสามารถแก้ไขชื่อรายการได้นะครับ แก้ไขชื่อรายการใหม่อย่างนี้นะฮะ สถานะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็น สี่ สถานะด้วยกันมี in progress ก็คือกำลังดำเนินงานอยู่ success ก็คือทำเสร็จแล้วนะครับ หรือจะทำเป็น do it later นะครับ หรือจะทำเป็น cancel ก็คือยกเลิกไปก็สามารถปรับแก้ตรงนี้ได้นะครับ การส่งแจ้งเตือนนะครับ ผมเลือกที่จะให้มันส่งแจ้งเตือนละกันนะครับกำหนดเสร็จงานเราให้เป็นวันพรุ่งนี้ละกัน รายละเอียดงานใส่เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับ รูปภาพตรงนี้ก็สามารถอัปโหลดเข้าไปได้นะครับ อพอกดอัปเดตข้อมูลนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะไปบันทึกอยู่ใน Google Sheet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รูปภาพก็จะถูกอัปโหลดเข้าไปไว้ใน Google Drive เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถมาเปิดดูได้นะครับ ในหน้าในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็สามารถกดดูรูปภาพได้ในกรณีที่เรามีการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปไว้ในระบบนะครับ อ่าพอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นรูปภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะอัปโหลดรูปภาพใหม่นะครับ ก็ต้องทำการลบรูปภาพเดิมก่อนนะครับ พอเวลาเราลบรูปภาพเดิมไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดรายละเอียดขึ้นมาดูใหม่เนี่ยนะฮะ มันจะไม่มีลิงก์มาแสดงละ แต่ให้เป็นแบบฟอร์มอัปโหลดรูปภาพเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับในหน้า today นะครับ ถ้าเกิดเราทำงานไหนเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการที่จะเช็คสถานะว่าสำเร็จแล้วนะครับ ก็สามารถมาคลิกที่ปุ่ม ติ๊กสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดสำเร็จนะครับ ระบบก็จะอัปเดตสถานะให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดเปิดดูรายละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าต้องการที่จะมาแก้ไขสถานะเนี่ยนะฮะเมื่อกี้นี้เป็น success ไปแล้วนะครับ กรณีของรายการที่สามเมื่อกี้นี้นะครับ จะถูกปรับเป็น success แล้วนะครับ เพราะว่าเราเราติ๊กถูกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นอกจากนี้มันยังมีอีกสองสถานะก็คือในส่วนของ do it later นะครับ do it later กับ cancel นะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาปรับแก้สถานะได้นะครับ พอเวลาเราอัปเดตสถานะแบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของตารางหน้า all list ตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถฟิลเตอร์ดูได้นะครับ ว่าอันไหนอยู่ในสถานะ in progress อันไหนอยู่ในสถานะ success นะครับ อันไหนอยู่ในสถานะ do it later อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้า Web App นะครับ ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูล แสดงผลข้อมูลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ การส่งแจ้งเตือนนะครับ ไปยัง Line Notify นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน send Line Notify ที่อยู่ใน Google Apps Script นะครับ ครู่นะครับอ่ะเลือกเป็น send Line Notify ตัวนี้นะครับพอผมกดเรียกใช้นะครับ ระบบจะทำการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ไปยัง Line Notify นะครับ ซึ่งรายการแจ้งเตือนก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ แจ้งเตือน วันที่สามธันวาคมอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ต้องทำวันนี้มีรายการอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะขึ้นรายการมา แล้วก็ มีกำหนดเสร็จงานวันนี้มี รายการไหนบ้างที่มีกำหนดเสร็จงานวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า รายการนะครับ ที่เป็นรายการที่อยู่ในสถานะ in progress นะครับ ถ้าสมมุติผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ งานที่ต้องทำที่ห้านะครับ กลับมาเป็น in progress อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ส่งแจ้งเตือนแล้วก็ไม่มี deadline นะครับ อ่าอัปเดตข้อมูลกลับมาเป็น in progress ละ เสร็จแล้วผมจะทำการส่งแจ้งเตือนไปยัง Line Notify อีกรอบหนึ่งนะครับ กดเรียกใช้ Send Line Notify อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อความจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีรายการที่ต้องทำเหมือนเดิมครับ อ่าห้ารายการนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือสิ่งที่ต้องทำที่เหลือเนี่ยอีกหนึ่งรายการก็คือรายการที่ห้าเมื่อกี้นี้ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นมาแสดงเป็นรายการที่จะต้องทำที่เหลือ นะครับ สำหรับเว็บแอปนะครับ ระบบ To Do List นะครับ ก็มีความสามารถที่ จะสามารถใช้งานระบบได้ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะนำไปใช้งานนะครับ หรือนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ก็สามารถกรอกแบบฟอร์มด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับสำหรับขอรับแบบฟอร์มนี้อ่าสำหรับขอรับเว็บแอปตัวนี้นะครับ เพื่อนำไปใช้งานได้นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งเว็บแอประบบ To Do List นะครับ เมื่อท่านกรอกแบบฟอร์มขอรับไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์เข้าถึงไฟล์นี้นะครับ แต่ท่านจะยังไม่สามารถแก้ไขอะไรในไฟล์นี้ได้นะครับ วิธีการก็คือท่านจะต้องไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็กดทำสำเนานะครับ เพื่อทำสำเนาไฟล์นี้ไปเป็นของท่านเองก่อนนะครับ เมื่อท่านได้รับไฟล์นี้ไปแล้วนะครับทำสำเนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจะสามารถแก้ไข นะครับ เป็นระบบของท่านได้เองเลยนะครับ ในส่วนของ Line Token นะครับ ท่านจะต้องไปออก Line Notify Token มานะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการขอ Line Token นะครับ ในคลิปนี้ผมจะเอา Line Token ของผมไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ยู อาร์ แอล Folder กับ ยู อาร์ แอล Logo นะครับ ให้ท่านไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อาจจะตั้งชื่อเป็นโฟลเดอร์ว่ารูปภาพก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดสร้างไว้นะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูแชร์นะครับ กดแชร์มาเสร็จแล้วการเข้าถึงทั่วไปตรงนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เสร็จแล้วกดคัดลอกลิงก์มานะครับ แล้วก็กลับไปที่ Google Sheet ของเรา อยู่ที่หน้าออยู่ที่ช่อง ยู อาร์ แอล folder สำหรับเก็บรูปภาพนะครับ ให้ท่านวาง ยู อาร์ แอล ลงไปได้เลยนะครับ ส่วน ยู อาร์ แอล โลโก้นะครับ ก็กลับไปที่ Google Drive อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์โลโก้ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นรูปภาพโลโก้นะครับสำหรับใช้ในการแสดงผลหน้าเว็บแอป เสร็จแล้วก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือไปที่แชร์นะครับ แล้วก็การเข้าถึงทั่วไปก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เสร็จแล้วกดคัดลอกลิงก์ครับ แล้วก็กลับไปที่ Google Sheet แล้วก็วางในช่อง ยู อาร์ แอล โลโก้ได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับให้ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วก็เลือกที่ App Script นะครับ ในหน้า App Script ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นฟังก์ชัน doGet นะครับ แล้วก็กดเรียกใช้นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในการเข้าถึง Google Sheet Google Drive นะครับ แล้วก็เข้าถึง Line Notify นะครับ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับอ่าระบบก็จะให้เราตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็เลือกอีเมลนะครับที่ใช้งาน แล้วก็ไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็ไปที่ To Do List เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็คลิกคำว่าอนุญาตครับ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ จากนั้นนะครับให้สังเกตในส่วนของประเภทตรงนี้นะครับ ให้เป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ ให้เป็นทุกคนนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มการทำให้ใช้งานได้ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะทำการอัปเดตการทำให้ใช้งานได้นะครับ จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะให้สิทธิ์เข้าถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดปุ่มให้สิทธิ์เข้าถึงแล้วก็เลือกอีเมลครับ เสร็จแล้วกดไปที่ Advanced ครับ แล้วก็ Go to To Do List ครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างกดปุ่ม Allow ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะได้รับ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือว่าลิงก์สำหรับเข้าไปที่เว็บแอปของท่านนะครับ พอกดปุ่มนี้นะครับระบบนะครับก็จะทำการสร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ โลโก้ก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของท่านแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะสามารถใช้งานหน้าเว็บแอปได้แล้วนะครับ ถัดไปในส่วนของการตั้งค่าการส่ง Line Notify นะครับ ให้ไปที่เมนู Trigger นะครับ เพื่อให้มันส่งการแจ้งเตือนแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่ม Trigger ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันนะครับ ที่จะใช้ก็คือฟังก์ชัน Send Line Notify เลือกแหล่งที่มาของกิจกรรมนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นจาก แผ่นตารางทำการนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตามเวลานะครับ แล้วก็เครื่องมือจับเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องมือจับเวลาเป็นวัน เสร็จแล้วเลือกเวลานะครับ ก็สามารถเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะส่งแจ้งเตือน Line Notify ได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ส่งในช่วงเวลาไหน อาจจะเป็น หกโมงถึงเจ็ดโมง หรือว่าช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงแบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ท่านก็จะได้รับเว็บแอปนะครับ ระบบ To Do List นะครับ แล้วก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะครับ มาเป็นของท่านเองแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจจะนำไปใช้งานนะครับ หรือนำไปศึกษาต่อนะครับ พัฒนาเพิ่มเติมก็สามารถ กรอกแบบฟอร์มนะครับ ขอรับแบบอขอรับไฟล์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์แบบฟอร์มไว้ให้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ